สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เปิดเรียนหลังจากที่โรงเรียนเนี่ยปิดเนื่องจากสถานการณ์พิเศษนะคะ นั่นคือสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ วันนี้เราเปิดเรียนแล้วค่ะ เป็นวันแรกเลยนะคะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ โอ้โห นักเรียนก็มาโรงเรียนนะคะ แล้วเราก็มีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยให้กับเด็กๆด้วยนะคะ พื้นตรงรอยเท้าแบบนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์ เพื่อที่จะเอาไว้เป็น สัญลักษณ์ในการรักษาระยะห่างเวลาที่เราเข้ามาในโรงเรียนนะคะ เมื่อเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็จะมีการนี่ค่ะ ตรวจวัดอุณหภูมิ นี่ครูนกเล็กตรวจก่อน เท่าไหร่คะ อุณหภูมิปกตินะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมากดเจลแอลกอฮอล์ตรงนี้ ปึ๊บ อ่า ถูมือล้างมือแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ต้องผ่านตรงนี้ด้วยค่ะ เพราะเชื้อโรคเนี่ยอาจจะมากับรองเท้าก็ได้นะคะ นี่เหยียบตรงนี้เลย แล้วเราก็ซับด้วยน้ำตรงนี้ค่ะ โอเค นี่ทางโรงเรียนได้จัดทำป้ายยินดีต้อนรับด้วยค่ะ Welcome to school แอบดีใจนะคะที่เด็กๆได้กลับมาที่โรงเรียนนี่ เดี๋ยวเรามาดูนักเรียนดีกว่า สวัสดีครับ มีไข้หรือเปล่าเนี่ย อ้าว โอ้จ้าเอ โอ้ย นักเรียนอนุบาลหยุดเรียนไปนาน โอ้ยคิดถึงโรงเรียนลูก มาเร็ว เข้ามา อ่าสวัสดีค่ะ ดีมากเลยค่ะ สวัสดีครับ นู่นครับ อันนี้ไม่ใช่เครื่องยิง <laughs> คิดว่าเครื่องยิงอุณหภูมิไม่ใช่ <laughs> อยู่ตรงโน้นลูก เครื่องยิงอุณหภูมิอยู่นี่ อ้าวยืนเว้นระยะห่าง สองแถวเลยลูกทางนี้ได้ค่ะ อันนี้ตัวเล็กทำไงดีเนี่ย
วัดแล้ว
วัดไม่ได้
ไม่ได้เอาเอาหัวมาเอาหัว
อ้าวโอเคไปได้
เหยียบเจล
กด เหยียบเจลเหยียบได้ไหมลูก โอเคได้ครับอ่ะถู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 มือเอามีของเล่นมาด้วย อ่ะเหยียบตรงนี้ลูกฆ่าเชื้อรองเท้า น่ารักที่สุดไปครับ โอเคครับ อ่ายืนเว้นระยะห่างตามจุดสีแดงลูก โอเค อ่านี่เว้นระยะห่างแบบนี้เลยนะคะ
เหยียบเจลเหยียบหญ้าลูก
อย่าลืมไว้อุณหภูมิ ดีมากค่ะ
เหยียบเออ
ดีมากเลยอ่ะเหยียบหญ้าด้วย สวัสดีครับเหยียบหญ้าตรงนี้ลูกเหยียบหญ้าตรงนี้ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นมาตรการของแต่ละโรงเรียนนะคะ ก็เชื่อว่าหลายโรงเรียนก็มีมาตรการในการรักษาความปลอดภัย แล้วก็รักษาความสะอาดให้กับนักเรียนนะคะ เราก็ต้องผ่านไปให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันค่ะ วันนี้ครูนกเล็กลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย